มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน อดีตผอ.โรงเรียนร่ำไห้ วอนแม่ดาราหนุ่มใช้หนี้ขณะลูกใช้ชีวิตหรูหราเปย์แฟนครับ จากกรณีเคยเป็นข่าวดัง อดีตผอ.โรงเรียน กลุ่มเพื่อนครู ผู้ที่ต้องมารับชดใช้หนี้แทน ให้แม่ดาราหนุ่มแมงมุมกิติพัฒน์รัตนเสรณีเมื่อปี 62 โดยขณะนั้นดาราหนุ่มได้เผชิญหน้าอดีตผอ.คู่กรณีแม่ ยอมรับแม่กู้เงิน 1.4 ล้าน แต่ไม่จ่ายเงินจริง ทำให้เพื่อนครูผู้ค้ำประกันให้แม่เดือดร้อน และพร้อมชดใช้แทนให้นั้น ล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคม 65 อดีตผอ.โรงเรียน ออกมาเปิดใจร่ำไห้ ชีวิตสุดลำบาก บั้นปลายต้องมานั่งใช้หนี้แทนแม่ดาราหนุ่ม เงินแต่ละเดือนถูกหัก แทบไม่เหลืออะไรกิน คงต้องชดใช้หนี้ไปจนกว่าจะไม่มีชีวิตอยู่ กลุ่มผอ.และครู 8 คน ต้องมารับชะตากรรมแบกรับหนี้ เมียผอ.คนหนึ่งเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนอดีตผอ.อีกคนถูกทวงหนี้จนเส้นเลือดฝอยแตกต้องพิการอยู่เพียงลำพังนั้น ขณะที่ไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของดาราหนุ่มแมงมุมกิติพัฒน์รัตนเสรณี ซึ่งเพิ่งเปิดตัวร่วมแสดงในละครศึกเสน่หาไกรทองชาละวัน ทางช่อง 8 มีพิธีบวงสรวงละครไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขณะที่โพสต์ล่าสุดของหนุ่มแมงมุม โพสต์ภาพรถหรูพอร์ชป้ายแดง พร้อมแคปชั่นครบรอบ 3 ปีกับแฟนสาว ทั้งติดแฮชแท็กว่าจะเปย์จนกว่าจะล้มละลาย ของขวัญชิ้นแรกที่ไม่สามารถเซอร์ไพรส์ได้จริงๆ หลายครั้งที่พี่ชอบซื้อของที่มีมูลค่าให้หนู ไม่ใช่เพราะอยากให้หนูติดแบรนด์หรืออะไร แต่อีกความหมายที่พี่อยากจะสื่อ คือพี่มีศักยภาพมากพอที่จะดูแลหนูและคนรอบข้างหนูได้ อยู่รักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ขับดีๆ อย่าซิ่งเยอะ นอกจากจะเปย์แฟนสาวด้วยรถหรูป้ายแดง ล่าสุดแล้ว วันเกิดแฟนสาวที่ผ่านมา ดาราหนุ่มก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญเป็นกระเป๋าหรูแอร์เมส รวมทั้งยังโพสต์ไปเที่ยวที่พักหรูๆ หรือร้านดังๆต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ